BTS เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของธุรกิจผูกขาดก็จริง ตรงนี้เป็นจุดแกร่งนะครับ แต่ก็เป็นจุดที่จะเป็นจุดอ่อนที่ทำลายตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะครับ สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ และนี่คือ วี ไอ ส่องหุ้นนะครับ กลับมาแล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง หุ้น BTS นะครับ ว่าหลังจากที่งบ คิว หนึ่ง ปี หกสี่ ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ใช่ครับที่พวกเราได้ยินนะไม่ผิดนะฮะตามหน้าปกเนี่ยก็ถูกต้องแล้วนะครับก็คือเป็นงบ คิว หนึ่ง ปี หกสี่ เพราะว่า BTS เนี่ยเป็นบริษัทที่ปิดงบนะครับตอนเดือนมีนานะครับเพราะฉะนั้นพอขึ้นเดือนเมษาปุ๊บเนี่ยก็จะถือว่าเป็นปีงบประมาณใหม่นะครับของปีบัญชีใหม่ของ BTS นั่นเองนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็ งบของ BTS ก็ออกมาแล้วนะครับเราก็มาดูกันเลยนะก่อนที่จะเริ่มนะครับก็เช่นเคยนะผมมีคำเตือนให้ดูตรงนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆดูด้วยนะครับก่อนที่เราจะลงทุนอะไรนะครับแนะนำว่าเราควรจะศึกษาข้อมูลด้วยตัวเราเองก่อนนะครับข้อมูลในคลิปนี้นะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับซึ่งก็เอาไว้ลองพิจารณาดูก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อนะครับแล้วผมไม่ได้แนะนำให้ซื้อหรือขายนะครับทั้งหมดนี้ก็คือความเห็นส่วนตัวนั่นเองนะครับ ธุรกิจ BTS นะครับทำอะไรบ้างนะครับหลายๆคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะก็ BTS Group Holding นะครับก็คือธุรกิจหลักเนี่ยก็มาจากเรื่องของระบบการขนส่งมวลชนนะครับรายได้หลักๆเลยเนี่ยก็จะมาจากเรื่องของระบบการขนส่งมวลชนเนี่ยแหละนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับถ้าจากกราฟเนี้ยที่เราเห็นเนี่ย แปดสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเป็นรายได้ที่มาจากเรื่องของ ระบบขนส่งนะครับในส่วนของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับข้างในเนี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของส่วนนี้นะฮะก็คือจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับมาจากการสร้างรถไฟฟ้าสายใหม่นะครับที่เป็นสายสีชมพูและสีเหลืองนะครับแล้วก็ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของในส่วนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพันสามร้อยสามสิบเก้า ล้านนะมาจากการติดตั้งและจัดหารถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับซึ่งก็เป็นส่วนที่ต่อขยายนะครับมีทั้งเส้นทาง โซนเหนือของกรุงเทพแล้วก็โซนด้านล่างของกรุงเทพด้วยนะครับแล้วก็อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับคือประมาณ สามพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ล้านนะมาจากการให้บริการเดินรถนะครับของสายปัจจุบันที่ดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของการซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าด้วยนะครับส่วนรายได้ในอีกส่วนถัดมาเนี่ยก็คือประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้ทั้งหมดนะมาจากสื่อโฆษณานะครับก็จะเป็นธุรกิจ ที่อยู่ภายใต้การดำเนินงานของ วี จี ไอ นั่นเองนะครับสื่อโฆษณาหลักที่สร้างรายได้เนี่ยก็จะเป็นสื่อที่อยู่ในตัวระบบขนส่งของรถเองเนี่ยแหละนะครับแล้วก็เรื่องของธุรกิจการให้บริการด้านดิจิทัลนะครับ ทีนี้ในส่วนของปัจจัยบวกนะครับของ BTS นะครับอันนี้ก็คง ปฏิเสธไม่ได้นะว่า BTS เนี่ยเป็นระบบขนส่งที่จำเป็นต้องใช้นะครับซึ่งในลักษณะของธุรกิจของ BTS เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นลักษณะธุรกิจที่เรียกว่าผูกขาดในรูปแบบหนึ่งนะก็คือถ้าเราอยากจะใช้รถไฟฟ้าเนี่ยแล้วไปในเส้นทางสุขุมวิทสีลมอะไรตรงนี้นะครับก็มีทางเลือกเดียวเนาะอาจจะมีบางจุดที่เชื่อมต่อกันกับ เอ็ม อาร์ ที บ้างนะครับแต่ก็แน่นอนว่าเส้นทางมันไม่ทับกันนะครับเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ใช้โครงข่ายอย่างเป็นประโยชน์ที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะที่จะเป็นจุดแข็งแกร่งของ BTS นะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับอันนี้ภาพที่ผม capture มาให้ที่อยู่ทางขวานี้นะอาจจะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่ออกนะครับแต่ว่าสามารถที่จะไปดูได้ในรายงานประจำปีนะครับเขามีโครงการในอนาคตนะว่าจะขยายเส้นทางของรถไฟฟ้าเนี่ยออกไปพื้นที่รอบนอกของกรุงเทพนะครับก็ยังมีอยู่อีกเยอะเลยนะครับที่ยังไม่ได้สร้างนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้บริษัทมีรายได้เพิ่มขึ้นในอนาคตได้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ส่วนตัวผมมองว่ามีโอกาสมากๆในอนาคตนะครับนั่นก็คือการร่วมธุรกิจกันกับ Kerry นะฮะที่ไปซื้อ Kerry มานะก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะของหุ้น Kerry Express นะครับแล้วก็ได้ร่วมทุนกับแสนสิริด้วยนะครับในการ ทำโครงการอสังหาร่วมกันนะครับแล้วก็ ทาง BTS เองก็ยังมีแตกธุรกิจนะครับตอนนี้เพิ่งเริ่มนะออกมาเป็นเล็กๆนะครับก็คือเป็นในกลุ่มของ ธุรกิจทางด้านอาหารนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าแนวโน้มในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาน่าจะตั้งขึ้นมาเป็นเหมือนกับ Cloud Kitchen นะครับแล้วก็ตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ของเราในปัจจุบันเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความเสี่ยงหรือปัจจัยลบกันบ้างนะครับ BTS เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของธุรกิจผูกขาดก็จริงตรงนี้เป็นจุดแกร่งนะครับแต่ก็เป็นจุดที่จะเป็นจุดอ่อนที่ทำลายตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าถ้าเส้นทางการเดินรถเนี่ยนะครับถูกยกเลิกสัมปทานเนี่ยจะมีผลต่อกระแสเงินสดมากๆเลยนะครับเพราะว่ารายได้หลักๆเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้นะครับดังนั้น BTS ก็จะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีนะต่อระบบราชการต่อกรุงเทพมหานครนะครับแล้วถ้าเกิดว่าสัมปทานเนี่ยถูกยกเลิกไปจริงๆนะครับก็จะเป็นเหตุให้กองทุน BTS Gift นะครับสามารถที่จะบังคับให้ BTS เนี่ย มาชำระหนี้ที่ค้ำประกันเรื่องของสัญญาอะไรต่างๆตรงนี้เอาไว้ได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นในรูปแบบของการบังคับให้ชำระหนี้หรือไม่ก็ต้องโอนหุ้นนะครับที่เป็นหุ้นในส่วนของ บี ที เอส ซี นะครับซึ่งเป็นธุรกิจส่วนที่ดำเนินการด้านการเดินรถไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องยกให้กับกอง BTS Gift ไปนะครับแล้วก็ถ้าในกรณีที่ธุรกิจหยุดชะงักนะครับซึ่ง ในปีนี้นะครับเราก็น่าจะได้เห็นแล้วเรื่องของการล็อกดาวน์นะครับก็ทำให้ คนเนี่ยใช้ BTS ได้น้อยลงด้วยนะครับเพราะว่าถูกกำหนดให้เดินทางน้อยลงให้ทำงาน work from home อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีคนไปใช้น้อยลงนะครับแล้วก็บวกกับภาวะปัจจุบันนะก็เริ่มมีการประท้วงทางการเมืองกันเกิดขึ้นเราก็ยังไม่ทราบนะครับว่ามันจะมีการขยายลุกลามไปในอนาคตหรือเปล่านะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองเนี่ยก็ BTS ก็จะได้รับผลกระทบด้วยเพราะว่าเส้นทางหลักๆก็อยู่ในใจกลางเมืองเนาะดังนั้นมันก็จะมีผลกระทบอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ BTS เนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องมีการลงทุนนะครับในเรื่องของการสร้างโครงสร้างจริงๆขึ้นมานะครับดังนั้นก็จะใช้เงินลงทุนสูงนะฮะก็จะสังเกตได้ว่ามีการ ออกหุ้นกู้นะครับออกเพิ่มทุนอะไรเงี้ยออกวอลเลนต์ออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นระยะระยะทำให้บริษัทเองเนี่ยก็ต้องการหาเงินนะครับเพื่อที่จะมา ตอบสนองในเรื่องของสภาพคล่องของบริษัทที่จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีการล็อกดาวน์ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับธุรกิจชะงักไปเนี่ยไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะส่งผลต่อการชำระหนี้ได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าสำคัญนะครับก็คือเรื่องการหาแหล่งลงทุนในธุรกิจใหม่ๆนะครับซึ่งก็ต้องมองว่าในโดยกลยุทธ์ของทาง BTS เองเนี่ยเขาก็มองว่าจำเป็นที่จะต้องหา ธุรกิจ unit ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มใช่ไหมครับอันนี้ผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ทีนี้การที่ไปหาธุรกิจใหม่ๆมาเนี่ยไม่ว่าเราจะไปลงทุนในเรื่องอสังหาในร้านอาหารในอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถสร้างรายได้นะครับสร้าง net profit แล้วส่วนของ margin ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ให้ภาพรวมเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับมันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าธุรกิจใหม่ที่ได้เข้ามาเนี่ยมาเฉลี่ยกับธุรกิจเดิมแล้วเนี่ยทำให้ภาพรวมนะครับ net profit เนี่ยมันอาจจะลดลง อี พี เอส มันอาจจะลดลงก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถ้าธุรกิจใหม่ที่ได้มาทำให้ผลตอบแทนลดลงนะครับก็จะมีผลต่อผู้ถือหุ้นนะครับรวมทั้งในเรื่องของการที่มีการขายหุ้นเพิ่มทุนในอนาคตนะซึ่งก็ถ้าดูในอดีตมานะเราจะเห็นว่า BTS มีการ ขายหุ้นเพื่อเพิ่มทุนขึ้นมาเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับดังนั้นก็จะมีปรากฏการณ์เรื่องของ dilution effect นะครับที่ผู้ถือหุ้นเก่าเนี่ยก็จะได้ค่าเฉลี่ยของ อี พี เอส เนี่ยนะครับค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสัดส่วนของจำนวนหุ้นของเราเนี่ยจะลดลงนะครับเมื่อเทียบกับปริมาณหุ้นทั้งหมดของบริษัทที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับภาพความเสี่ยงเนี่ยที่อยู่ทางขวาตรงนี้นะที่ผมแคปมาเนี่ยอันนี้เราก็สามารถที่จะไปดูได้ใน รายงานประจำปีนะครับมันจะเห็นชัดกว่านี้นะครับก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ตรงนั้นนะครับ มาดูเรื่องของสถานะทางการเงินกันบ้างดีกว่านะครับก็อันนี้ผมไปดูในงบ คิว หนึ่ง ของ หกสี่ นะครับแต่จริงๆมันคือช่วงระยะเวลาเมษาถึงมิถุนายนนะครับของปี หกสาม นะฮะรายได้อันนี้นะครับก็ถือว่าค่อยๆโตขึ้นนะครับล่าสุดเนี่ยรายได้สูงขึ้นเพราะว่า จากมาจากการก่อสร้างเส้นทางรถไฟฟ้าที่กำลังขยายอยู่เพิ่มเติมนะครับตามที่บอกในสไลด์แรกนะฮะกำไรงวดปีที่แล้วนะครับก็เป็นกำไรที่อยู่ในช่วงของเดือนเมษายนนะครับปีหกสองนะฮะมาจนถึงมีนาปีหกสามนะครับมีรายได้พิเศษจากการขายที่ดินด้วยนะครับแล้วก็ขายหุ้นบริษัทมาโคออกไปนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นรายได้พิเศษนั่นแหละเลยทำให้ กำไรนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับอันนี้จะไม่ได้มีอยู่บ่อยๆนะครับแต่ถ้าปรับออกมาเป็นสภาวะปกติแล้วเนี่ยก็คิดว่า ปีนี้นะครับน่าจะรายได้อาจจะน้อยลงไปกว่าเดิมนิดนึงนะครับในน้อยกว่าสภาวะปกตินะครับนิดนึงนะแล้วก็ในส่วนของภายใต้ BTS เองเนี่ยก็จะมี วี จี ไอ เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทนะครับที่ BTS ถือหุ้นอยู่นะฮะน่าจะยังคงฟื้นได้ช้านะครับเพราะหลักๆเนี่ยทำรายได้มาจากการโฆษณานะครับสื่อใน ไม่ว่าจะในตัว รถ BTS เองนะครับสื่อโฆษณาที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆอยู่บนอาคารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือตามสถานี BTS นะครับตรงนี้รายได้ก็น่าจะกลับมาช้าหน่อยนะครับเพราะว่าธุรกิจส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ชะลอตัวชะลอเรื่องของการลงทุนใช่ไหมครับอาจจะไปเน้นเรื่องของการโฆษณาออนไลน์กันมากขึ้นนะครับแต่ว่า บี จี ไอ ก็มีธุรกิจในฝั่งนั้นด้วยแหละนะก็มองว่ามันอาจจะค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับน่าจะช้าที่สุดนะแต่เรื่องของรายได้จาก ค่าเดินทางค่าโดยสารรถไฟฟ้าเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นปกติได้นะครับก่อนใครเนาะแล้วก็รายได้จากธุรกิจเคอรี่นะครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยน่าจะยังพอช่วยได้นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่า BTS เนี่ยไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่านะในอนาคตถ้าเขามีการซื้อหุ้นของ Kerry Express เพิ่มขึ้นนะครับผมว่ามองว่าน่าจะเป็นโอกาสในการทำกำไรในอนาคตที่ได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ของธุรกิจด้วยนะอันนี้ส่วนตัวนะครับผมคาดการณ์เอาเองนะครับเดาเอานะว่า อี พี เอส ของปีนี้นะน่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบสตางค์นะครับถึงสี่สิบสตางค์นะก็เดาเอาจาก ปริมาณ รายได้จากการเดินทางนะครับของผู้โดยสารเนี่ยที่มันลดลงไปนะครับแล้วก็คิดว่าถ้ามันค่อยๆฟื้นตัวมานะครับเมื่อเทียบกับตอนปีหกสองเนี่ยมันน่าจะออกมาอยู่แถวๆประมาณไหนแต่มันไม่มีใครที่จะบอกได้นะตอนนี้คิดว่าหลายคนก็น่าจะกลับมาใช้ชีวิตได้แบบปกติกันมากขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเดือนสิงหาแล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับที่ช่วงปลายปีเราอาจจะใช้ชีวิตกันค่อนข้างจะปกติเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยจำนวนผู้โดยสารอาจจะ recover กลับขึ้นมาเหมือนเดิมก็ได้นะครับ เรื่องของราคานะครับอันนี้ถ้ามองย้อนกลับไปนะครับประมาณห้าปีจากกราฟนี้เนี่ยก็ BTS เป็นหุ้นที่ราคาไม่ค่อยหวือหวานะผมมองว่าอาจจะส่วนหนึ่งนะอาจจะเป็นเพราะว่ามีการเพิ่มทุนมาอยู่เรื่อยๆก็ได้นะครับนักลงทุนบางส่วนก็เลยอาจจะไม่ได้แบบเออไม่ได้อยากจะซื้อเพิ่มเข้าไปอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ น่าจะไม่ค่อยมีใครมามาเก็งกำไรกันกันสักเท่าไหร่นะครับแต่คือถ้ามองภาพยาวๆเนี่ยก็ถือว่า BTS ก็เติบโตมาจากตั้งแต่ตอน ไอ พี โอ นะครับน่าจะตอนปี สองพันสิบเอ็ด นะแถวๆช่วงนั้นนะครับถ้าในภาพรวมนะครับผมก็มองว่าราคา BTS เนี่ยจุดที่ซื้อได้นะครับก็น่าจะอยู่ตามที่แรงเงาสีเขียวๆเนี่ยนะครับก็คืออยู่ต่ำกว่า สิบ บาทลงมานะครับคือถ้าเรายิ่งซื้อได้ถูกนะถ้าใกล้ๆ แปด บาทเนี่ยความเสี่ยงของเราก็จะน้อยลงนะครับเพราะว่าผมว่าดาวไซด์มันก็จะน้อยแล้วแหละนะคิดว่าคนน่าจะรับกันที่ แปด บาทกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับมาดูความเห็นของนักวิเคราะห์กันบ้างนะครับทาง Maybank นะมองว่าก็น่าจะขอรอดูผลกระทบจากโควิดนะครับต่อกำไรของปีนี้คืออยากให้ให้เห็นแบบเต็มๆทั้งปีนะครับชัดๆเนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับทาง Maybank เขาก็ยังคงแนะนำให้ถือต่อนะครับเหมือนเดิมนะยังคงความเห็นเดิมเอาไว้นะครับราคาที่เหมาะสมนะครับ Maybank มองว่าอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดบาทห้าสิบนะครับซึ่งถ้าตอนนี้นะครับตลาดอยู่ที่ประมาณ สิบ บาทนะสิบ บาทนิดๆนะครับก็จะมีแกลบอยู่นิดหน่อยนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เค จี ไอ ก็ยังมองว่ามองดีกว่านะครับมองว่าระยะยาวเนี่ยยังแข็งแกร่งนะครับเขาแนะนำให้ซื้อนะครับเพราะเขาคาดการณ์ว่าเป้าหมายราคาเป้าหมายนะในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามบาทห้าสิบ นะครับแล้วก็ทางฟิลิปนะครับมองว่าตอนนี้ผ่านจุดที่แย่ที่สุดมาแล้วก็คือในช่วงของมกราถึงมีนานะครับของปี หกสาม นะฮะก็เลยมองว่าในอนาคตจากข้างหน้านี้นะครับคิดว่าน่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับก็ยังคงแนะนำให้ซื้อนะครับราคาเป้าหมายเนี่ยก็อยู่ที่ สิบสองบาทเก้าสิบ นะครับส่วนสุดท้ายนะที่อันนี้ความเห็นผมแล้วนะนะครับผมก็มองว่าน่าจะฟื้นตัวตามที่ทางผู้บริหารเขาให้ข้อมูลไว้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยว่าในปลายปี หกสาม เนี่ยแหละนะครับประมาณธันวามกราเนี่ยเราน่าจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะฮะแต่จำนวนผู้โดยสารเนี่ยก็น่าจะไม่ได้กลับมาแออัดเท่าเดิมอ่ะเพราะผมยังมองว่าถ้าวัคซีนยังไม่ออกเรายังไม่ได้ฉีดกันทุกคนนะครับมันมันไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะเข้าไปใน BTS ได้แออัดเท่าเดิมนะฮะคิดว่าน่าจะค่อยๆฟื้นมาแหละใกล้ๆนะครับใกล้ๆจะเป็นปกตินะฮะก็อยู่ที่ประมาณช่วงปลายปีแล้วถ้ามีการขยายเส้นทางและโครงการตามที่เซ็นสัญญาไว้นะครับเพราะ BTS ยังมีโครงการอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นที่อู่ตะเภาอะไรเงี้ยก็มีเซ็นไว้แล้วแต่ว่ายังยังไม่รู้เรื่องของรายได้เรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรในอนาคตนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ทีนี้ถ้ามีรายได้จากเรื่องของการก่อสร้างเส้นทางที่ขยายเพิ่มนะครับแล้วก็อะไรต่างๆที่ไปลงไว้เนี่ยก็น่าจะมีรายได้มากขึ้นนะครับผมมองว่าราคาที่ถ้าเป็นผมจะซื้อนะก็มองว่าถ้าต่ำกว่า สิบ บาทเนี่ยก็น่าจะซื้อได้นะครับหรือสูงสุดเต็มที่ก็คือประมาณ สิบ บาทนะครับเก้าบาท สิบ บาทเนี่ยคือเป็นช่วงราคาที่ผมโอเคนะครับที่จะเข้าซื้ออันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่ถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ใครที่จะรอซื้อหุ้นตรงนี้นะครับอย่างบางคนก็บอกว่าเออถ้า BTS ไม่ไม่ได้สัมปทานต่อเนี่ยจะเป็นยังไงนะผมก็มองว่ามันไม่น่าจะ คือเขาไม่น่าจะปล่อยให้ธุรกิจหลักของตัวเองเนี่ยหลุดมือไปนะครับดังนั้นเขาก็ต้องดูแลแล้วก็รักษาตรงนี้เอาไว้ให้ได้แหละนะครับก็อย่าลืมนะครับ คำเตือนก็ยังคงเช่นเดิมนะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนอะไรนะครับผมแนะนำให้เราหาข้อมูลด้วยตัวของเราเองก่อนด้วยนะครับสำหรับแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับผมใส่ลิงก์เอาไว้ใน description ของคลิปนี้ด้วยแล้วนะครับพวกเราสามารถคลิกไปดูเพิ่มเติมได้นะครับคลิปหน้าผมจะมาส่องหุ้นอะไรให้ฟังนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ